สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Enduro Park Thailand วันนี้เรามาว่ากันในตอนที่ สอง เกี่ยวกับเจ้า BMW Motorrad R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส Adventure คันนี้กันนะครับ ระบบ เอ เอส เอ ซึ่งอยู่ในตัวเจ้า Option เจ็ดหนึ่งเก้า สีเขียวคันนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมี สอง ตัวเลือกที่ให้คุณเลือกใช้เกี่ยวกับระบบการเปลี่ยนเกียร์ นั่นก็คือ M และ D นะครับ M ก็คือ Manual คุณสามารถขยับเกียร์ขึ้นหรือเปลี่ยนเกียร์ลงได้ด้วยการกดเท้าหรืองัดเท้าซ้ายของคุณผ่านในตัวเกียร์รีเวอร์ฝั่งซ้าย ส่วนตัว D ก็คือ Automatic ระบบบนตัวรถจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นกดเกียร์ลงให้คุณโดยอัตโนมัติ แปรผันตามความเร็วและรอบเครื่องยนต์ในขณะขับขี่ขณะนั้น วันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ M Mode มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันมีทริคในการใช้งานซ่อนอยู่พอสมควรไปดูนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการทำงานของโหมด M ใน อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส Adventure ที่เป็น เอ เอส เอ นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเมื่อเราเปิดรถขึ้นมาและเราสตาร์ทรถนะครับ รถจะอยู่ในโหมด M เสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะขี่มาด้วยโหมด D มาก่อนก็ตามนะครับ เมื่อเราดับรถและสตาร์ทขึ้นมาใหม่ มันจะขึ้นมาเป็นโหมด M ก่อนเสมอ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราออกตัวไปแล้วนะครับ รถจะยอมให้เราออกตัวในเกียร์ที่ต่ำที่สุดก็คือเกียร์สอง เพราะฉะนั้นเราสามารถออกตัวในเกียร์หนึ่งก็ได้ หรือว่าเกียร์สองก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเป็นผู้ควบคุมรถนะครับ ในการเพิ่มและก็ลดเกียร์ด้วยตัวเอง แต่มันจะมีจังหวะที่รถมันจะลดเกียร์ให้เราเองโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจังหวะไหนที่มันจะลดเกียร์ให้เราเองอัตโนมัติ โอเคครับ ในจังหวะที่เราชะลอความเร็ว ไม่ว่าจะชะลอปกติหรือว่าเราจะใช้เบรกด้วยนะครับ เมื่อรอบเครื่องยนต์ลงไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ รถจะค่อยๆเชนเกียร์ลงให้เราเองอัตโนมัติ ดูที่หน้าจอนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ผมต้องการที่จะกลับรถ แต่ผมไม่ยอมเชนเกียร์ลงนะครับ เลยปล่อยให้ระบบของรถเนี่ยมันเชนเกียร์ลงมาให้ผมเองโดยอัตโนมัติ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูจังหวะในการเข้าเกียร์ของโหมด M กันนะครับ ว่าเราสามารถเข้าเกียร์ได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ในโหมด M นะครับ เราสามารถเข้าเกียร์สูงๆได้นะครับ ก็ต่อเมื่อรอบเครื่องยนต์ของเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ สองพัน รอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกตัวอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ เราสามารถออกตัวได้มากสุดก็คือเกียร์สอง เมื่อรอบเครื่องยนต์ไปถึง สองพัน รอบแล้ว เราสามารถเข้าเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก ได้เลย ดูจากที่หน้าจอนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นะครับผมพยายามเข้าเกียร์รัวๆนะครับเพื่อให้รถเปลี่ยนเกียร์แต่รถจะไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์จนกว่ารอบเครื่องยนต์จะถึง สองพัน รอบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการการทำงานของระบบ เอ เอส เอ นะครับที่เป็นโหมด M สรุปอีกครั้งก็คือในโหมด M นะครับผู้ขับขี่จะต้องควบคุมการปรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะมีจังหวะที่รถจะช่วยลดเกียร์ให้เราเองโดยอัตโนมัติในกรณีที่เราลดความเร็วหรือว่าเรากำลังจะเข้าจอดทีนี้ถามว่าโหมด M เหมาะสำหรับการขับขี่แบบไหน จริงๆแล้วโหมด M สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เส้นทางที่เป็นทางขึ้นลงเขาชันๆ หรือว่าทางโค้งพับไปพับมานะครับ จะเหมาะสำหรับโหมด M มากที่สุด เพราะว่าโหมด M เป็นโหมดที่ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราสตาร์ทรถขึ้นมาเข้าเกียร์แล้วรถมันจะเริ่มต้นที่เกียร์ M ก่อนเสมอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ ส่วน อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของเกียร์ D กันนะครับ ว่าในเกียร์ automatic ในระบบ เอ เอส เอ เนี่ยมันทำงานยังไงบ้าง แล้วมันมีเทคนิคในการใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ